ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดชัยนาทครับ เป็นการเตรียมงาน สวนนกครับ งานโมบายนกครับ ประกวดโมบายนกครับเทศบาลอบตต่างๆ ในจังหวัดชัยนาท จะ ส่งโมบายนกเข้าประกวดครับ ครับ วันนี้เรา เป็นวันครบกำหนดให้เรานำโมบายนก มา ปัก เพื่อประกวด สวยมาก
เจ็ดเธอได้ไง แล้วเขา มีไอเนี่ยเอามาให้ ว่าอะไรเขาด้วยเห็นไหมน่ะ ไอที่เป็นแกอ่างด้วยคุณจะสร้างมาทำไม
<coughs> สวยมากครับ เทศบาลอบตต่างๆ จะส่งนกนะครับ ซึ่งประดิษฐ์จากสิ่งรีไซเคิลหรือ นะครับ สิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ สวยงามมากครับ แต่ละเทศบาลอบต ครับจะประดิษฐ์ สิ่งที่มีอยู่หรือสิ่งเหลือใช้เข้าประกวดครับ ที่ว่างๆนี่คือ ยังไม่มาติดนะครับ ครับรอ ครับสวยงามมากครับ ครับ เทศบาลอบตต่างๆ ครับ ได้เริ่มนำมาติด ครับ ทำจากฝักกฐิน กับกระดาษ
อยากให้มันอยู่ตรงที่มันไม้
ถ้าขยับขอทางให้ทำให้ดีด้วย ไม่ได้ขยับไม่ได้เพราะว่าเรามัดแล้ว
ครับ สวยงามครับ สวยมากครับอันนี้ สวยเลย ครับ แต่ละคนแต่ละหน่วยงานครับ นำมาประกวด ครับ วันนี้ครึ้มมากฟ้าปิดครับแสงอาจจะไม่ค่อยสวย
แดกกันหมดเลยนะ ดูนาทีเนี่ยเจ้าของอ่ะ เฮ้ย
ครับ งานวันที่ 6 ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ครับ
โดนเหมือนกัน
โอ้โหติดโมบายนกรู้แล้วโมบายนกระวังสิ่งเกี่ยวรถเขาบอกครับ
ประมาณนี้ครับ